สวัสดีครับ วันนี้ผมมีสินค้ามาแนะนำนะครับ เป็นสินค้าตัวใหม่นะครับ ก็คือกีตาร์ยี่ห้อ Endless นะครับ เป็นรุ่น EA-1 นะครับ ตัวนี้ body เนี่ยจะเป็นไม้ poplar นะครับ เป็นลามิเนตทั้งตัวนะครับ แล้วก็ขอบเนี่ยจะมี binding ทั้งคอด้วยนะครับ แล้วก็ตัวนี้พิเศษเลยนะครับ ก็คือหัว fret เนี่ยคมนะ งาน fret เนี่ยเนียบมากนะครับ นะฮะลูกบิดก็เป็น die-cast นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นทรง PA นะครับ ก็มาลองฟังเสียงกันดูนะครับ ลองแบบ picking นะครับ แล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับ งาน fret นี่เนียบมากนะครับ คือ fret ในยังไม่มีเพี้ยนเลยนะ เรียกว่าเอาไปใช้งานจริงได้เลยนะครับนะ เป็นกีตาร์ที่สัมผัสดีมากๆนะครับ ก็ฝากไปด้วยแล้วกันนะครับ กับเจ้า Endless ตัวนี้นะครับ